พื่อนกูอยากเลิกกับแฟนกูอะแต่แฟนกูไม่ยอมเชื่อว่ากูเป็นเกย์อะ
เอาปีโป้
แล้วให้กูช่วยไงอ่ะ
ฮะ
กูอยากให้มึงดูดปากกูต่อหน้าแฟนได้ไหม
ฮะ
ดูดอย่างเดียวหรือว่ามีตวัดดินด้วย
เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGเฉียบ เฉียบ268ปรบมือครับ โอ้โห ก่อนอื่นจะเข้ารายการไปดูคลิปวิดีโอตลกเนี่ยนะครับผมต้องขอขอบพระคุณ สำหรับคนที่ทักมาใน IG ว่าพี่ปิมชอบงานศิลปะแนวรูปวาดแบบนี้หรอจริงๆแล้วเนี่ยผมวาดรูปไว้เยอะเลยอยากจะส่งมาให้ผมเนี่ยติดไว้ตรงกำแพงตรงนี้นะครับไม่ต้องฮะมีรูปแม่งรูปเดียวก็ลกพอแรงแล้วฮะ ล่าสุดมันบอกกำลังจะวาดอีกรูปหนึ่งพี่รอบนี้ใหญ่กว่ารูปนี้2 เท่าพี่ปิมช่วยแปะตรงนี้ได้ไหมโอ้โห เป็ดพอแล้วเพื่อน พอแล้วมันลกฮะ ใครเขาไม่บอกมึงว่ามึงวาดรูปดีวะ อ่ะนะครับดูลิงก์หน่อยโอ้วันนี้ไม่เยอะคุณผู้ชมไม่เยอะนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับผมฝากเข้าไปกด follow เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยอันนี้สำคัญมาก ไป อ๋อใช่ช่วงนี้น้ำท่วมคุณผู้ชมโอ้โห นักข่าวก็ คือ นักข่าวว่าสู้ชีวิตแล้วนะครับ พี่ๆน้าๆลุงๆก็ โอ้โห ก็สู้ชีวิตให้สัมภาษณ์ไม่แพ้กันครับ โอ้พี่น่า จะขึ้นไปคุยกันบนบ้านโอ้โหเลียวอะเข้าใจว่าเลียวน้ำท่วมโอ้ก็สัมภาษณ์กันตรงนั้นแบบสดๆเลยเวลาผมเห็นน้ำท่วมเลยนึกถึงตัวเองตอนปี54คุณผู้ชมมัน สุดมากอะปี54อะเขาบอกว่าน้ำท่วมรอบนี้หนักกว่าปี54อีกหลายๆจังหวัดเนี่ยโดนไปแล้วนะครับผมล่าสุดแถวๆสุโขทัยใช่ไหมโอ้โห ส่งกำลังใจให้นะครับพี่ๆครับและพี่นักข่าวก็ต้องทำงานเนอะนะ แหมสัมภาษณ์ได้ทุกที่จริงๆพี่
เขาไปเจอใบนี้มา
คนเชียร์ไม่ท้อคนรอก็พร้อม
ทำไม
โคตรคม
ซ้ำใบตั้น
ใบอะไร
ใบตั้ง จะนั่งหาวนอนหาวอะไรอะ
2-1
ทำไม
เมื่อคืนเห็นนอนตั้งแต่3 ทุ่มนอนไวเชียฮะ
ทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถึงแพ้อะแต่เธอก็ยังเป็นจอมฝูงเดินใต้
<laughs>
ลงหนาวด้วยแหละ อาทิตย์นี้ร้อนเนี่ย ระวังไม่สบายบอกแล้วเตือนไปกี่ทีแล้วอย่ารีบดีใจมึงอ่ะอาย
ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ แม่งดีใจได้รอบเดียวเปิดศักราชชนะเขาอาทิตย์ต่อมาโดนไป 2-1 ไบรตันกูโดนล้ออยู่ทุกวันนี้เลยนะ ครับ ไม่แจกเฉียบได้ไหมเนี่ย เฉียบ เฉียบมันเจ็บปวดไงกูสักหน้าเลยเหรอ กูสักที่หน้าเลยนะ อะไรอ่ะ ปืน สักปืนที่หน้า ไอ้นม ไอ้ โอ้ย หัวมันเปลี่ยนไม่ได้นะมึง เอเค เข้าใจว่าเป็นเรื่องของความชอบแต่ว่าพี่เป็นห่วงเองไงคือสักกับบนตัวโอเคแต่คือถ้าเริ่มสักขึ้นหน้าแล้วเนี่ยเวลาทำงานหรือว่าเวลาไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลำบากคุณผู้ชมและ AK เลยนะเว้ย สักข้างเดียวใช่ไหมเนี่ยข้างเดียวพอก่อนน้องพอก่อนพอก่อน กลับไปนอนคิดสักคืนหนึ่งว่าเฮ้ยเราชอบไหมมันคือทางของเราไหมอะไรเงี้ยอีกข้างหนึ่งลองเปลี่ยนแนวเป็นระเบิดก็ได้ ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาลองหาหัวมือสองใน Lazada ดูครับโอ้โหคอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์มึงใจร้ายอ่ะ จะได้มีกันตลอดไป ไปทางปรัชญาเลยอะ โอ้โหไม่ดีน้องๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะครับคือคิดที่ดีไต่ตองเลยก่อนจะทำอะไรคุณผู้ชมเพราะอย่างสักเนี่ยคือติดตัวเราจนวันตายผมได้บอกว่าสักไม่ดีนะแต่พอขึ้นหน้าขึ้นอะไรเงี้ยแบบมัน เฉียบมาพี่เป็นห่วงไม่ใช่อะไรน้องเอ้ย
ขนมปังเท่าไหร่เหรอครับพ่อครับ
22 บาทครับ
22โอเคมีแบงค์ร้อย
อะไรอะฟาร์มเฮาส์
อ่ะ เดี๋ยวทอนผมมาเป็น แบงค์ใหญ่หน่อยนะ
78 อ่ะอย่างนี้ถ้าทอน 80คุณผู้ชม
พอดีผมไม่อยากได้เหรียญอ่ะ โอเค
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมัน 90นี่
เฮ้ยน้อง
ฮะว่าไงครับ
ลืมขนมปัง
อุ้ย
อ๋อ
คนดีเว้ย
แต่พี่ทอนเกินครับ
อุ้ย พี่คนดีมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ทอนผมเกินอ่ะ โอ้คิดเลขดีๆนะพี่วันหลังอะ
ต้องทอน
อ๋อ
ทอนมาสิบเกินมา10
80
บาทเนี่ย
ก็มา 10บาท
อ๋อพี่ต้องทอน80แต่นี่มัน 90
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้มัน 90
อ๋อ โอเคน้องพอดีขนมปังที่เอาไปอ่ะน้องหยิบจากด้านบนนี้ใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่หยิบจากด้านบนนี้ครับ
ครับ
อ๋อ มันหมดอายุ
อะไรยุอ่ะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้ใหม่
อ๋อโอเคครับโอเค
อันนี้
ก็ดีก็
อุ้ยมันดีมากขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ได้เลย ครับ
คือจริงใจ
เออเมื่อกี้ผมขอแบงค์ร้อยคืนได้ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้า
อ๋อพอดีนั้นแบงค์ปลอมเดี๋ยวผมเอาแบงค์จริงให้
ฮะ
เอาเหรอ
เออใช่ใช่อ่าคืนมาคืนมา
ไอ้เหี้ยสังคมมีแต่คนดี
โอเคนี่นี่นี่
อ๋อนี่เนี่ยอันนี้ได้
โอเคขอบคุณมากน้อง
เออ
แบงค์จริง
ไอ้น้องน้องน้อง
คนดีเอะว่าไงครับ
น้องไปไหนมาไหนช่วงนี้ระวังตัวนิดนึงนะ
ได้ครับ
เออพอดีนาฬิกาน้องมันตกอ่ะร่วง
เฮ้ย ตอนไหนวะ
อ่ะพี่เก็บได้อ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่
ผมว่าพี่ไม่ได้เก็บ
โหเรือนนี้ ถ้าหายยี่ผมเสียใจแย่เลยแม่ผมซื้อให้วันเกิดด้วย
โอ้
เออไม่เป็นไรพี่
โหพี่แต่
มือมึง
เก็บได้
ช่วงนี้พี่ก็
ไวกันเหลือเกิน
ระวังตัวนิดนึงนะพี่
ฮะ
ทำไมอะน้อง
ตากผ้า
ครับ
อันนี้
เฮ้ย
ใช่ของพี่ป่ะสีเหลืองอันเนี้ย
เดี๋ยว
เออกางเกงในพี่นี่
อ่ะใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้วไปเอากางเกงในเข้ามาทำไมฮะ สังคมเนี่ยมีแต่คนดีดีกันมาดีกันไปสรุปไปจบที่กางเกงในได้ไงวะนั่นน่ะ แรกเริ่มไปซื้อขนมปังทอนเงินมา90จะหยิบขนมปังไปลืมขนมปังเปลี่ยนขนมปังจากหมดอายุเป็นของใหม่อะจากแบงค์ร้อยปลอมมาเปลี่ยนให้เป็นแบงค์ร้อยจริงจากนั้นมีนาฬิกาแล้วจบที่กางเกงในอะแม่งคนดีอะมันอยู่ที่ไหนก็ได้อะ ช่องนี้ผมดูบ่อยนะขออนุญาตกดติดตามเลยฮาฟูเฉียบ เฉียบ เฉียบครับปวดหัวหมดเลย เอา แล้วเวลาจะปิดอ่ะ แล้วเอามันปิดไม่ได้ดิ ใช่ไหม มันเป็นไงอ่ะ แล้วมันปิดยังไงอาจารย์ อาจารย์ช่วยบอกผมหน่อยอะว่ามันปิดยังไง แล้วใครเป็นคนออกแบบมันนั่นนะว่า ดูอาจารย์ยังลำบากเลยอะ พัง ครับ พังไอ้เวรเนี่ย เฉียบครับจานกูยังไม่ไหว
เฮ้ยโทรศัพท์ใครตกวะ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยระวังมีด
โอ้ย
อะไรโดนอะไร
ใบมีดอะดิ
แล้วเป็นอยู่อ่ะ
โดนใบตั้น
ว้าย
เจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน ไม่ต้องร้องปิมนี่แค่เพิ่งเริ่มเดี๋ยวมึงได้โดนทั้งซีซั่น เฉียบ ท้อ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ แล้วอย่างนี้กูควรเรียกช่างอะไรช่างประปาช่างไฟหรือกูควรที่จะเรียกช่างเฟอร์นิเจอร์ฮะ เรียกใครกูเรียกใครไอคนทำเสร็จแล้วมันก็สบายใจแต่เจ้าของบ้านนี่มันต้องอยู่นะ อะไรวะเฉียบ เฉียบครับต่อตะลึงคำตอบตำรวจ
คุณตำรวจทานอะไรคะ
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้าน
โอ้ยคุณรักเมียมากเลยอ่ะ
อ๋อเมียไม่ได้ให้ตังค์
แล้วไม่มีเหน็บไว้บ้างเลยฮะ ไม่มีแอบเล็กแอบน้อยกระเป๋าลับอะไรเงี้ยคุณตำรวจไม่มีเลยเหรอซ่อนไว้ตามแบบหัวเข็มขัดอะไรเงี้ยมีไหมผมสอนไหมฮะ อยากกินก็ไม่ได้อยากจะกลับไปกินข้าวที่บ้านเลยหรอกแต่เมียไม่ให้เงินมานะพี่เนอะเฉียบ เฉียบครับเห็นใจพี่อะพี่ตำรวจหลับปุ๋ย
นักเรียนคนไหนที่หลับจริงเนี่ยนะ มือเขาเนี่ยนะ
ไม่น่าหลับเลย
มือเขาจะอยู่ที่พื้น แต่บางครั้งมือเขาก็จะลอยอยู่บนอากาศ
อันนี้หลับจริงอันนี้หลับจริงดูรู้เลยเพราะว่าเป็นไปตามที่ครูบอกทุกอย่าง หลับจริง
บางครั้งเขาก็จะมือเขาก็จะขึ้นสองมือเลย
หลับจริง ดู ถ้าหนูไม่ง่วงอะลูกหนูก็แค่แบบบอกครูว่าไม่ง่วงอะแต่อย่าแกล้งได้ไหม เฉียบ เฉียบครับครูนี่ก็สรรหาทำแต่หลับจริง confirm
พี่ครับผมถามหน่อยดิว่าปลากิมไข่เต่าอ่ะ
โอ้ไม่ได้กินนาน
มันมาจากเต่าทะเลหรือว่าเต่านาพี่
อยากกินเลย ฮะ
นี่เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่
ทำจากเต่าบกไม่รู้กูก็ตอบกูไปเรื่อยอะ เอาดิสงสัยอะไรอีกปะ
พี่ครับผมถามหน่อยดิว่าปลากิมไข่เต่าอ่ะมันมาจากเต่าทะเลหรือว่าเต่านาพี่
เต่าบก
นี่เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้กูก็ตอบว่ากูไปเรื่อยอะ
ไอ้กูชอบอะ ที่มาของคำว่าอะไรรู้ป่ะพูดไปเรื่อยอะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับคุณผู้ชมไม่ต้องงงทำไมผมหัวเราะอะไรอย่างงี้ง่ายผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะผมชอบมุกแบบเนี้ย
แอปนี้เต็ม10เท่าไหร่ละจ๊ะ
อีกแล้ว
ให้ล้านเลยค่ะ 1,000ค่ะ
อุ้ย
105ค่ะ
ทำไมอะจ๊ะ
หนูไม่ค่อยได้ใช้ค่ะหนูชอบโลโก้มันรู้เรื่องคนอื่นเยอะค่ะข่าวเยอะค่ะ
เอาไปดูอีก
อะไรอะน้อง พี่ถามนิดนึงได้ปะเอ็งสมัครไว้กี่แอคล็อกวะ เชื่อไหมมันจะมีคอมเมนต์ที่ว่าต้องไอ้หนุ่มคนนี้คุณผู้ชมรอดูมันต้องเพราะหนุ่มคนนี้นี่ คำนี้เรารู้กัน เฉียบ เฉียบ เฉียบครับชอบเองมันได้ใจพี่อ๋อ ฮะ ฮะ เดี๋ยวทำไมกูอ่านออกทุกคำเลยวะ คุณผู้ชม เรามาอ่านปากไปพร้อมๆกันครับ มับ เออ เออ เออพ่อผมตายเลยฮะแต่แม่ผมยังอยู่ฮะ แม่อวยพรให้รวยให้รวยอยู่นั่นน่ะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับโอ้ยเหนื่อยขี้มูกไหลเลย ดี ดีโว้ย ฉันไม่เป็นคนจับเลยเหรอว้าว โอ้ย ไอจีแม่งเล่นกูแล้ว อีแวน คนดูไม่เอางี้ดีไม่เอาไม่เอางี้ ไม่เอา เฉียบ ไม่เอา
ครูคะมีคนร้อง Skibidi Toilet ค่ะ
บอกให้หยุด ร้องร้องเยอะกันไปแล้ว
Skibidi Toilet คืออะไรอ่ะ
ครูครับมีคนมาเล่น Free Fire ในห้องครับ
เฮ้ยอย่าเล่นเกมในห้อง
เป็นครูนี่เหนื่อยนะ
ครูครับมีคนเล่น Skibidi Toilet แล้วตีลังกาฟาดหางครับ
ฮะ
อย่าเล่นกันในห้องโยโย่เก็บ
ฮะ โยโย่เก็บ
เฮ้ยบอกอย่าร้อง
ครูครับมีคนมารับครูต่อยเต็มเลยค่ะ
อย่าร้องกลัวคุณต่อยด้วย
แม่ง ใครบอกอาชีพครูไม่เหนื่อยวะ เอาจริงๆนะผมว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ควรจะได้เงินเดือนเยอะที่สุดเลยเว้ยทำไมอาชีพครูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครูคือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติการที่เราจะมีประชากรที่มีคุณภาพได้ควรจะเริ่มต้นจากการศึกษาถูกปะและเด็กๆมัวแต่มาเต้นครัวคุณต๋อยเนี่ย เฉียบ เฉียบครับส่งกำลังใจให้คุณครูทุกคนนะไม่ไหวว่ะ
พี่ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลูกค้ามากี่ท่านครับผม
มา6-7 คนนะครับน้องเดี๋ยวขออนุญาตต่อโต๊ะให้พี่หน่อยนะครับน้อง
ได้ครับผม
มาเยอะนะ
เชิญนะครับ คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
กลับบ้านดีกว่าฮะเด็กเสิร์ฟกูส้นตีนนะ ผมว่ากลับบ้านดีกว่าไปกินข้าวบ้านไปหาอะไรทำดีกว่า จะกินข้าวยังเสียวไข่เลยฮะ เฉียบครับเฮ้ยมึงอยากกวนตีนได้ไหมนี่ลูกค้านะเฮ้ยเมื่ออยู่กับเพื่อนแต่ต้องบอกคิดถึงก่อนวางสาย
I miss you. More.
เต้งก่อนวางสายต้องทำยังไงอยู่กับเพื่อนทำไม อายหรอเขินหรอที่มีเขาเป็นแฟน รักอะไรไม่ได้ยินรักแล้วไงต่อ เฉียบ ความรักมันก็อย่างเงี้ยน้อง เฮ้ย คันนี้นี่จำได้
หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวไม่ชอบหน้าอะไร
กูไม่ชอบหน้ามึง
ที่มาของคำว่าว่าวแล้วก็ไป กด follow top form มา เฉียบ เฉียบครับ ต่อ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ช่วงนี้ วายร้ายหรือพวกตัวโกงเนี่ย เดี๋ยวพกอะไรมากินด้วยเมื่อกี้มาเป็นห่อเลย ช่วงนี้พวกวายร้ายพวกตัวโกงเนี่ยก็ไม่ค่อยบุกโลกไม่ค่อยทำอะไรเป็นอันตรายก็คือมันก็ต้องหาจ็อบเสริมนะฮะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับคือสไปเดอร์แมนก็ต้องกินต้องใช้อะคุณผู้ชม เฮ้ย
มาทำงานคนเดียวครับ
เฮ้ย
แล้วไม่มีคนอยู่
เฮ้ย
ไปแป๊บเดียว
เฮ้ยทำไมมันเดือด
หันหลังไปคนหัวลุกครับ
อ๋อมันเป็นทางลาดชันคุณผู้ชม อ๋อมัน slope ลงอ๋อมันเลยดุกดิก
บันไดเดินได้ เดี๋ยวจะเชื่อ
โอ้โห สยองนะคุณผู้ชมเอาคุณผู้ชมลองนึกภาพคุณผู้ชมวางไว้อย่างเงี้ยหน้าบ้านสักประมาณสักตี 2เงี้ยลุกขึ้นมาฉี่ชิงช่องเงี้ย เดินออกมาหน้าบ้านและเห็นมันกำลังเดินอยู่อย่างเงี้ยผมขายบ้านทิ้งเลยนะ เฉียบน่ากลัวนะคุณผู้ชมมันนึกภาพตามอ่ะ เอาละใครของฉัน น่าจะเพื่อนนะ จับมือนะ ต้องรอเมียมาจ่าย ว่า ไม่มีเงินแล้วมีอยู่ 2-3 บาทว่ะ
บางทีสะเทือนไงก็ไม่รู้อ่ะ สะเทือนเลยอ่ะ
ชีวิตหัวหน้าครอบครัวมันก็อย่างนี้อ่ะมันมีเหตุผลคุณผู้ชมการที่ผู้ชายอย่างเราอ่ะคุณผู้ชายลองฟังคำที่ผมจะพูดงี้แล้วบอกว่าจริงหรือไม่จริงคือบางครั้งถ้าเราเก็บเงินไว้ที่ตัวด้วยความเป็นผู้ชายมันไม่ค่อยสนใจอะไรจะหยิบจะชักจะดึงจะออกบางทีเงินหล่นไม่รู้ตัวเงินหาย1,000 2,000อ่ะถูกป่ะแล้วเวลาซื้อของเนี่ยจะต้องมานั่งรอแบบอุ้ยสแกนจ่ายเสียเวลาเราเก็บเงินไว้ที่เมียก็เปรียบเสมือนกับเรามีเลขาส่วนตัวเฮ้ยเธอจ่ายดิ เฮ้ยเธอจ่ายเฮ้ยเธอเคลียร์หน่อยผู้หญิงเขามีความละเอียดตรงนี้นะเขาเก็บเงินเนี่ยโอ้โหมิดชิดบางทีเงินเราซ่อนไว้เขายังหาเจอเลยฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหล่นเงินเราไม่ต้องกลัวเลยเขานี่เขาเก็บให้อย่างดีแต่มันแปลกตรงที่พอเขาเก็บเนี่ยเราไม่ค่อยได้คืนยังไงก็ไม่รู้ เฉียบ เฉียบกับข้อเสียมันอยู่ตรงนั้น โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหนี่เขา มันเขาอาบเป็น อาบไปอาบน้ำหมาเลยฮะ นี่คือ tiger เนี่ยนี่คือเสือฮะคุณผู้ชมครับงาวอะทรงนักล่า ไม่เหลือ <laughs> คุณผู้ชมดูอาจจะตลกนะผมมาเคยเข้ากรงเรื่องราวอย่างเงี้ย ผมมาเคยเข้ากรงไปเจอกับเสือเลยอ่ะคือไปถ่ายรูปกับพี่เจนแล้วแบบคนเลี้ยงเขาก็แบบเข้าไปเลยน้องเข้าไปเลยแล้วก็ผลักผมเข้าไปกับพี่เจนเลยเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวไม่กัดไม่กัดพี่ดูแลเข้าไปเลยลืมบอกเมื่อเช้ามันทะเลาะกับไอ้กรงนึงนี่หว่ากัดกันเนี่ยเอ้าแล้วพี่เขาอารมณ์ดีหรือยังเนี่ย <laughs> พี่นุ๊กถ่ายขึ้นมา ไปถ่ายมาคุณผู้ชม หยองเลย <laughs> เฉียบครับแต่น่ารักดีกูไม่ตาย
เพื่อนกูอยากเลิกกับแฟนกูอะแต่แฟนกูไม่ยอมเชื่อว่ากูเป็นเกย์อะ
เอาปีโป้
แล้วให้กูช่วยยังไงอ่ะ
กูอยากให้มึงดูดปากกูต่อหน้าแฟนได้ไหม
ฮะ
ดูดอย่างเดียวหรือว่ามีตวัดดินด้วย
แม่งเอ้ยนึกว่าจะด่าเพื่อนกลับไปแบบเฮ้ยมึงมาขอกูอย่างนี้ได้ไงวะเฮ้ยกูทำไม่ได้ว่ะเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ชวนตวัดลิ้นด้วยฮะ ปิโป้ฮะ กูจะรู้อะเฉียบ เฉียบเฉียบ เฉียบครับก็ลองดูดอย่างเดียวยังไม่ต้องถึงขั้นตวัดลิ้น เอาให้พอมองหน้ากระติดก็พอ เมื่อคุณรู้จักแค่ท่อนฮุก อ๋อ ก็เป็นกันเยอะคุณผู้ชม เอาเพลงนี้ของพี่เสกคุณผู้ชมชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้ เธอก็รู้ดีเต็มอกเคยฟังอะ ว่ามันเหงา สักเท่าไหร่เฮ้ยเขายังไม่คุ้นอีกเหรอ เธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอ <laughs> อย่างมีจุดมาแหมได้เลยนะ และไม่มีใคร โอ้โหรอท่อนฮุกตั้งนานนะ ชื่อเพลงนานเท่าไหร่ก็รอของพี่เสกเฉียบ เฉียบ เฉียบหลายๆคนน่าจะเป็นกัน กูก็เป็น
สรรหาจับผิด
ในสายตา
ปิดท้าย
กูไปหมด
ผมลุงเท่เสมอยิ่งท่าถือจีบีบจิบโคตรเท่
โอ้โห
นี่
คอมเมนต์ที่จริงใจอันนี้
ลูกค้า
รับจ้างเลียฮี
แม่งไอ้สัตว์สำลักออกจมูกเลยไอ้เหี้ย
รับจ้างทาสีฮะ ใจวายเวบเลยโดเนท โอ้โหแล้วจิบจีบีดอยู่จีบีดเนี่ยเข้าทุกคนจริงๆนะ เฉียบ เฉียบครับอ่ะ part นี้แต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกนะฝากเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอด้วยชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนก็เข้าไปกดไลค์นะครับผมเจ้าของคลิปด้วยนะครับเจอกัน